ออกบ่อยมากน้องเอ๋ยในยุคนี้นะคะ ก็คือ if clause แบบผสมนะคะดูจากประโยคนี้สองเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในอดีต ถ้าฉันเรียนหนักฉันก็คงสอบผ่านไปแล้วอะแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันคือเกิดไปแล้วในอดีต แต่อันเนี้ยผลอะมันส่งมาถึงปัจจุบัน มันก็เลยเป็นการเอาผลกรรมในอดีตนะคะ เป็น had บวก verb ช่อง 3 ถูกไหมคะ และส่งผลมาถึงปัจจุบัน มันจะใช้คู่กับ would บวกด้วยรูปพื้นฐานก็คือ RV1 นั่นแหละอะเราก็จะได้ว่า study เนี่ยก็ได้เป็น if I had studied ถ้าฉันเรียนหนักเมื่อปีที่แล้วนะ ตอนนี้ฉันก็คงได้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และอันนี้ก็จะได้เป็น would be นั่นเอง แล้วถามว่าน้องๆแบบแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันผสมแล้วอะไรอย่างเงี้ยจุดก็คือน้องๆก็จะเห็นได้ว่ามันมีอดีต แล้วมันส่งผลมาถึงปัจจุบัน น้องก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีkeyword ของมันก็คือ now currently today ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ keyword มันมาแบบมัน now อะเห็นปะก็เป็น had been ถูกไหมคราวนี้ประโยคผลนะคะ ที่มันส่งมาถึงปัจจุบันเนาะเราก็จะใช้ would be นะคะ